สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel งานนี้ได้ทีเด็ดจ้าวเสือใหญ่งัดวิชาจากสมรักลุยเดือดอาคีฟ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ จ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรีนักสู้ฟอร์มฮอตวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองกรุงผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของแรงกิ้งวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เผยได้เรียนรู้เคล็ดลับใหม่มาเพียบจากการลงนวมกับสมรักคำสิงห์มวยไทยระดับตำนานและฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยโดยเตรียมนำมาปรับใช้สู้กับอาคีฟกุลซาดา มวยหมัดคมวัย ยี่สิบ ปีจากอาเซอร์ไบจานภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทในศึกวันไฟไนท์สามสิบหกที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time อเมริกาตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ในการเก็บตัวรอบนี้จ้าวเสือใหญ่ที่ฟอร์มกำลังมาแรงเก็บชัย ห้า ไฟต์ต่อเนื่องในรายการวันยังคงปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์โดยได้สมรักเข้ามาช่วยติวเข้มทำให้ตนได้ความรู้ใหม่ๆช่วยเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ตอนเป็นเด็กผมเคยดูการชกของพี่สมรักรู้สึกชื่นชอบในสไตล์การชกมากเขาเป็นนักมวยที่ชกด้วยยากมีเทคนิคหลากหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นผมคิดว่าเขาคือตำนานมวยไทยคนหนึ่งผมได้เล่นเชิงกับพี่สมรักและเห็นว่าเขามีลีลาการหลอกล่อออกอาวุธและสายตาที่สุดยอดมากทำให้ผมได้เรียนรู้การใช้เทคนิคต่างๆในการชกมวยไทยจากพี่เขาเยอะมากเลยครับไฟนี้จ้าวเสือใหญ่ต้องเผชิญบททดสอบสุดหินเมื่ออาคิฟกำลังฟอร์มแรงไม่แพ้กันหลังคว้าชัยชนะมาแล้วสี่ไฟต์รวดบนเวทีวันและหวังเสียบตำแหน่งในแรงกิ้งแทนที่งานนี้จ้าวเสือใหญ่ประกาศพร้อมงัดทุกลูกไม้ออกมาสู้แบบสุดฝีมือ ผมตั้งใจจะนำเทคนิคที่ได้จากพี่สมรักมาปรับใช้ในไฟต์นี้สิ่งที่ฝึกซ้อมมาทั้งหมดมีประโยชน์มากครับโดยเฉพาะการใช้สเต็ปเท้าการออกอาวุธและการขยับหลอกคู่ต่อสู้ซึ่งผมเตรียมนำมาใช้จริงบนเวทีแน่นอนครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์และรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิกาโดยท่านติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ